เขาเก็บนะ
ทุกคนข้าวโพดสุกแล้วนะ แห้งหมดแล้วเก็บได้
เก็บลูกใหญ่ๆ
นี่ ข้าวโพดที่เราปลูกรกมาก
โอ้สวยอ่ะพี่
หญ้าโตหมดแล้ว
โอ้สวย
เออ สวยอยู่ไหม
เนาะ
ลูกอย่างใหญ่เลย
อืม
ส่วนใหญ่มันจะใหญ่แค่ลูกเดียวนะสิต้นหนึ่งเนาะ
อันนี้คือลูกไม่สมบูรณ์ มันจะมีไหมเนี่ย
มีอยู่สามสี่ลูกเล็กๆเอ้ย เยอะอยู่
อืม อืม
ถือว่าเยอะไหม <laughs> เจ้านี้
เยอะอยู่
กระจิ๋วหลิว
ลูกหนึ่งใหญ่ลูกหนึ่งก็ต้องเล็กอ่ะเนาะ
หรือว่าปุ๋ยไม่พอ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแหละ <laughs> ใส่แค่ขี้ไก่ตอนปลูกครั้งแรกตอนปลูกเม็ดอะ
อืม
นั่นแหละ หลังจากนั้นก็ไม่เคยใส่ปุ๋ยอีกเลย ถ้าใส่มาจะโตหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เป็นไง
วัยรุ่นช็อตอีกแล้ว
คนนี้มาเก็บทั้งวันแล้ว ส่วนเรามาเก็บตอนจบ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป เก็บเป็นพิธีใช่ไหม
ให้เขารู้ว่าเราก็เก็บนะ อืม สวย อลังการงานสร้าง พอ
นี่ มีลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ไม่มาก เดี๋ยวจะต้องขนกลับบ้าน ดู เนี่ย แมงข้าวอันนี้ถ้ามันอยู่นี่เดี๋ยวมันก็ กินข้าวโพดเจาะข้าวโพดกินหมด ตัวเนี้ย อันนี้ยังไม่สุก ไป นี่ฝั่งนี้สุกหมดแล้ว ตรงนี้ แค่นี้แหละ ให้ดูวิวรอบไร่ก่อน ตอนนี้6 โมงกว่าแล้วมั้งใช่ไหม
อืม
วันนี้ฟ้าครึ้มๆแต่ฝนไม่ตก ไม่
ถ่ายกัน